อยากจบแบบไม่อยากให้พูดต่อแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆเราแม็ก ก็ออกมาปกป้องตัวเองเนาะก่อนหน้านี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแม็กไม่ได้ออกมา ทำคลิปอะไรนะครับแต่เป็นการปกป้องตัวเองว่าเหตุผลว่าทำไมเราถึงออกมาจากค่ายมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มันจริงๆมันจบไปแล้วเมื่อประมาณ2อาทิตย์แต่ว่าเราเพิ่งเห็นข่าว คุณอมนะครับพูดชื่อได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช่เห็นข่าวพี่เอมี่อย่างเงี้ยออกมาพูดอะไรเงี้ยออกมาร้องห่มร้องไห้เราก็รู้สึกว่า ทำไมเพิ่งออกมาพูดตอนนี้แล้วก็ ต้องบอกตรงๆอันนี้พูดตรงๆได้เลยนะครับว่าตลอดเวลาระยะเวลาที่แม็กอยู่ค่ายยามาเนี่ยนะครับแม็กเจอพี่เอมี่อ่ะ3 เดือนเนี่ยเจอประมาณ3 ครั้งเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างผมกับพี่เอมี่เนี่ย แทบจะไม่มีเลย ถ้าผมจะต้องมาร้องไห้ให้พี่เอมี่คือ มันเบ่งไงก็ไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมแสดงไม่เป็นอะไรที่มัน real ก็คือ real อะไรที่มันที่ fake ก็คือ fake ครับผม
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นพี่เอมมี่เขาร้องไห้
รู้สึกเอาตรงนะฮะ รู้สึกตลกเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกับเขาถึงขั้นที่เขาต้องมาร้องไห้แล้วก็ ถ้าพี่เอมมี่เป็นผู้จัดเนี่ยผมคงไม่อยากจะเซ็นกับค่ายนี้ตั้งแต่แรกและคงไม่มีดาราคนไหนอยากจะร่วมเซ็นสัญญากับพี่เอมมี่เหมือนกันอันนี้ผมความคิดผมนะครับ ผมอยู่ Exact มา ผมอยู่กับพี่เต้กันตนามาผมรู้ว่าคุณภาพการอยู่วงการบันเทิงคืออะไร ชีวิตเราเลือกได้นี่ครับวงการบันเทิงเราเลือกที่จะอยู่ได้ เราก็เลยเลือกมาอยู่กับค่ายยามาเพราะว่ามีพี่เดย์ครับเป็นผู้ให้โอกาสต้องขอบคุณทางพี่เดย์ก่อนนะครับที่ให้โอกาสแม็กได้เล่นเกือบจะได้เล่นเดือนอิงดอยแต่แล้วความคิดเราอาจจะไม่ตรงกันก็เลย เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเพราะว่าผมเล่นคู่กับน้องทอยทอยเนาะ พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ผมก็เลยต้องคืนสัญญาเพราะว่าตัวเราอะอายุเราก็30 อัพแล้วครับเราก็อยากที่จะทำงานในวงการบันเทิงต่ออายุเราก็มากขึ้นนะพี่ถ้าเราอยู่นิ่งๆอ่ะ งานมันอ่ะเบรกได้แต่อายุเรามันไม่เบรกคำว่าซีรีส์วายอ่ะมันต้องมีความเด็กอยู่เหมือนกัน เรารู้ตัวเองว่าเราไม่ได้เด็กแล้วอ่ะถ้าเรายังต้องรออีกปี2 ปีหรอ เราก็ไม่รู้ว่าน้องทอยจะได้ออกมาไหมหรือยังไงเราไม่สามารถรู้อะไรได้เลยสิ่งที่เรารู้ตัวเองแล้วเราเข้าใจตัวเองอ่ะคือเราต้องไปต่อผมเลยคืนสัญญากับทางเขาแต่การที่พี่เอมี่ออกมาร้องห่มร้องไห้ ผมรู้สึกว่า มันเป็นหนังคนละเรื่องอะครับ ถ้ามันจะต้องเป็นหนังเรื่องเดียวกันพี่เอมี่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในค่ายมากกว่านั้นการที่ออกมาร้องไห้ไม่ได้ช่วยให้พี่เอมี่ดูสวยหรูขึ้นเลยผมไม่ได้ว่านะครับผมพูดถึงว่าผมเป็น นักแสดงแล้วก็อยู่วงการบันเทิงมานานน่าจะนานกว่าพี่เอมี่แม็กซิมซะด้วยซ้ำผมรู้ว่าอะไรควรไม่ควรครับผม
แม้การย้อนกลับไปตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะขอยกเลิกสัญญามันเพราะเหตุอะไร
ที่เรายกเลิกสัญญานะครับก็แน่นอนว่า พี่ๆ ไม่คิดบ้างหรอครับว่าทำไม พี่ๆต้องมองออกว่า ผมกับทอยมีความสุขหรือเปล่า ตอนอยู่ในค่าย เราสองคนมีความสุขไหม ทำไมจุดจบของทอยถึงเป็นแบบนั้นน่ะ แล้วทำไมจุดจบผมถึงเป็นแบบนี้ เราสองคนโดนรังแกหรือเปล่าผมขอพูดเรื่องตรงนี้ไว้แค่ตรงนี้นะครับทุกอย่างให้เป็นความเข้าใจกันเองว่า เด็กสองคน มีความสุขไหมมันคุ้มแล้วเหรอว่าการที่เขาเข้ามาวงการบันเทิงเขาต้องเจอแบบนี้ มันคุ้มกับชีวิตเขาและครอบครัวเขาแล้วเหรอพ่อแม่น้องทอยเขาต้องร้องไห้อยู่บ้านไหม พ่อแม่ผมล่ะ ผมร้องเพลงมาผมไม่ได้มาฝึกวันเดียวนะพี่ ผมแข่งมากี่ปีครับ
อันนี้แม็กก็ขยายความหน่อยเพราะว่าถ้าแม็กพูดทิ้งบอมไว้เนี้ยมันก็หมายถึงว่าเราไม่รู้ชัดว่าสนิทมันเกิดเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุขเราถึงว่าขอยกเลิกสัญญา เอาที่แม็กพูดได้
โอกาสที่ค่ายให้เราสองคนแม็กกับทอยนะครับ มันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆผมไม่ปฏิเสธเลย สัญญาเราก็ได้อ่านแล้วก็ไม่ปฏิเสธในสัญญาเลย แต่ข้อบางอย่างที่เป็นสัญญาปากเปล่าหรือเปล่า ห้ามแม็กเต้นบัลเล่ห้ามฉีกขา ห้ามถอดเสื้อลงไอจี ผมไม่ได้เป็นสายผมเซ็กซี่ก็คือเซ็กซี่ พี่ๆนักข่าวทุกคนเห็นผมฉีกขาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือผมนี่คือผม ผมไปหล่อสู้ดาราคนอื่นไม่ได้ ผมมีสิ่งเดียวที่ผมมีคือเต้นกับร้องเพลง ผมฉีกขาทำไม ผมสอนเด็ก ผมติวเด็กสอบเข้ามสวประสานมิตรนาฏศิลป์สากล คุณคิดว่าการฉีกขาเป็นเรื่องง่ายเหรอครับ เข้าใจว่าบางคนมองว่ามันดูเซ็กซี่หรือเปล่าดูแรงหรือเปล่าสำหรับผมอาจจะมีบ้างแต่เป้าหมายของผมคือความสามารถครับที่ผมได้ทำ
แม้แต่ว่าเราก็อ่านตั้งแต่แรกแล้วแล้วทำไมเราถึงเซ็นนะครับตอนนั้นอะ
เรื่องไหนนะครับ
เรื่องที่เขาห้ามนู่นขอนั่นขอนี่อย่างเงี้ย
เรื่องสัญญาเนี่ยพอน้องทอยเกิดเหตุการณ์กับน้องทอยขึ้นเนาะกับน้องพิมพ์นะครับ ก็ ทำให้ทางค่ายเนี่ย อีกวันหนึ่งค่ายบอกว่าแม็ก อาจจะต้องเบรกก่อนเบรกในที่นี้เราก็ไม่เข้าใจความหมายเขาว่าเดือนอิงดอยอาจจะต้องหยุดถ่ายเพราะถ้ายังต้องทำต่ออาจจะกลายเป็นซีรีส์สีเลือดหรือเปล่าหรือกลายเป็นซีรีส์ ฆาตกรหรือเปล่าเขาเลยต้องเบรก แน่นอน เราอยากไปต่อ ผมยอมเซ็นเพราะ เขาบอกว่าใจผมเล่นเลยซีรีส์วายเรื่องนี้แล้วจะถ่ายกันยาแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นพอเขาเบรกผมเลยต้องขอคืนสัญญาเขาแต่โดยดี พอคืนสัญญาปุ๊บแค่วันเดียว มีข่าวผมหลุดไปที่ตวพ ตทวพว่า พระเอกซีรีส์วายสารภาพรัก ถ้าถามว่าเขาไม่ได้พูดว่านายเอกนี่ คำว่าพระเอกซีรีส์วายเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะมองว่าทั้งสองคือพระเอกทั้งนั้น นะครับ แต่คนที่จะรู้จริงคือสาววายครับว่านายเอกจริงๆคือเป็นแบบไหนพระเอกเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นมันเป็นคำพูดรวมๆนะครับว่าพระเอกก็คือนักแสดงเนี่ยแหละเพราะมันคือเพศชายทั้งคู่ ผมข่าวเนี้ยที่บอกว่าพระเอก วายสารภาพรัก ที่ที่ผมบอกเรื่องเนี้ย คือที่นี่ที่เดียวคือค่ายามา
แล้วระบุได้ไหมว่าใครหรือว่าเขารู้ตัวแล้วหรือเราได้โทรไปเคลียร์เขาไหมพอมันข่าว
ไม่ได้เคลียร์เลยครับเขามีส่ง DM มานะครับว่าสงสารแม็กจังเลยทางเพื่อนผู้จัดนะครับว่าเห็นแม็กร้องไห้ แต่วันที่แม็ก เกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะไม่เห็นเขาสงสารแม็กเลย
อืม
เขาปล่อยให้แม็กเจ็บอยู่อย่างนั้นนะครับเขากลับมาบอกว่าสงสารแม็กในวันสุดท้ายที่แม็กไม่ไหวแล้ว
อืม
ที่แม็กมาปล่อยโฮอะครับ
แต่คนที่บอกก็คือไม่ใช่เอมมี่ใช่ไหมที่ direct มา
ไม่ใช่ครับพี่เอมมี่จะบอกเลยว่าไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ ความรู้สึกใดๆความเป็นผู้จัดกับแม็กเลยเพราะแม็กเข้ามาอยู่ยามาไม่ได้เพราะพี่เอมมี่เป็นผู้จัดนะครับ
แสดงว่าแม็กยืนยันว่าข่าวที่มันหลุดมาจากที่นี่แน่นอน
แน่นอนครับเพราะว่าผู้จัดละครเป็นคนถามแม็กว่าชอบน้องทอยใช่ไหมคำตอบคือชอบครับ
ใช่ไหม อ่ะแล้วพอเราขอยกเลิกสัญญาไปอ่ะ เราได้มีการจ่ายค่าเสียหายหรือมีอะไรไหมหรือว่าเขาพูดยังไงบ้าง
ค่าเสียหายไหมอะไรทางผู้จัดพี่เดย์เขาเห็นว่าเราแบบ ไม่ได้มีตังค์เนาะเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็อันนี้เหงื่อไม่ใช่น้ำตา <laughs> เหงื่อนะครับก็ เพราะผมไม่อยากเสียน้ำตาให้กับ เนาะ ก็ พี่เดย์ก็บอกว่าสงสารเราเงิน500,000ที่ถ้าเราคืนสัญญาก่อนกำหนดเนี่ยจะเก็บเราเขาก็ไม่เอาอันนี้ต้องขอบคุณพี่เดย์ด้วย แต่บางเรื่องที่เรา ทนุถนอมตัวเองมา12-13 ปีอะ อันไหนที่เราต้องเลือกที่จะปกป้องตัวเองอะครับมันก็ต้องทำมาพี่ ถ้าเรานิ่งเงียบอะ เปอร์เซ็นต์บางเปอร์เซ็นต์อาจจะเชื่อก็ได้ขอให้เราได้ออกมาพูดจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลย การที่พูดถือว่ามันก็คุ้มแล้วอะครับ
แล้วอย่างก่อนหน้านี้ที่เขาแบบว่า เป็นการแบบลงทุนกับเราไปต่างๆเราต้องชดใช้
เอาไม่ต้องครับเพราะทางพี่เดย์ได้เขียนกำกับสัญญามาแล้วว่า ไม่มีการชดใช้อะไรถือว่า เขาสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้มีอันนี้ต้องขอบคุณที่เขาไม่ได้เก็บเงินอะไรเราเนาะครับผม
แม็กอยากให้จบยังไงเรื่องนี้
อยากให้จบยังไงก็ ให้พี่เอมี่หยุดร้องไห้เถอะ ไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้การร้องไห้ไม่ได้เป็นข้อสรุปว่าคุณเป็นนางเอกหรือความสวยงาม ให้คุณมองไปมากกว่าว่าคุณเข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหน คุณลองใช้ความสามารถไหม การที่คุณบอกว่ากว่าจะมาเป็นเอมี่แม็กซิมวันนี้ คืออะไรหรอการเป็นเอมี่แม็กซิม คืออะไร ถ้าคุณจะลองให้แบบ fake ดูออกผมก็ทำได้แต่ว่าผมเนียนกับคุณนะ ถ้าคุณจะเป็นลมขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมเป็นนักแสดง การเป็นลมโทรศัพท์อยู่ในมือ จะต้องเป็นลม โทรศัพท์อยู่ในมือแล้ววาง ถ้าคุณเป็นลมปล่อยไปเลยให้มันแตกจะกลัวเสียทำไม เข้ามาวงการบันเทิงด้วยวิธีไหน สกปรกหรือสะอาดกลับไปคิดดูเอง ฮาวเวิร์ดหวังต้องเสียชื่อเสียงเพราะใครคุณคิดเอาผมสุดแล้วจริงๆอย่าทำลายผมอีกเลยครับ
แม็กจ๋าพี่ขออนุญาตถามคือหลายคนอาจจะมองว่าอาจจะทำการแสดงกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ คนที่โดนทำร้ายแบบผมอ่ะไม่จำเป็นต้องทำการแสดงเลย ดาราขายตัวดารายกขา สารภาพรักไม่ต้องแสดงเลี้ยวแต่คุณมาหาซีนอะไรให้ตัวเอง มันเฟก
ร่วมงานการเจอกันอะไรเงี้ย
เคลียร์ใจให้เขาเคลียร์สติตัวเองก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับ
แต่แม็กเจอเขาได้คุยกับเขาได้ใช่ไหม
เจอได้แต่อาจจะ สะดุ้งเล็กๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมาในรูปไม้ไหนรูปแบบไหนนะครับ ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่มองว่าแบบเฮ้ยเข้าวงการบันเทิงอ่ะ อย่ามาเฟกแบบนี้ ใช้ความสามารถครับน้องๆอย่าอะไรที่มุมที่พี่อ่อนแอน้องก็อย่าเป็นเยี่ยงอย่าง มุมที่เร็วๆก็อย่าเป็นเยี่ยงอย่างเลือกสิ่งดีๆเพื่อเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงแล้วสังคมจะยอมรับคุณเองครับ
พอวันนี้เราได้พูดแล้วเรายังมีอะไรที่ติดใจอยู่ไหมหรือว่าเราได้ปลดปล่อยหมดแล้ว
ติดใจไหมผมอะสบายใจแบบ สบายใจแล้วแหละสบายใจที่ ผมเป็นแบบนี้ทุกคนจะรักผมไหมจะชอบผมไหมผมบังคับไม่ได้ ทุกคนก็รู้ว่าผมโดนอะไรมาตั้งแต่ต้นปี แต่ผม นิ่งมาตลอดจนนาทีสุดท้ายที่มันไม่ไหวแล้วอะครับ มันก็สุดแล้วจริงๆพี่คิดดูว่า นักแสดงคนหนึ่ง อยู่ๆมาเจอข่าวฆาตกรรม พี่มันหนักมากเลยนะ มาเจอข่าว รับงานยกขา พี่ว่าหนักไหมอะครับ มาเจอข่าวได้กับพระเอกคนนั้นคนนี้พี่ว่าหนักไหมอะ ผมเจอข่าวหนักมาตลอดเลย พี่จะให้ผมยืน โพสฉีกขารออย่างนี้เหรอครับ ถ้าผมอยากจะทำอะไรวันนี้ผมขอเป็นตัวเองบ้างได้ไหม ครับ <laughs> ขอโทษนะ คือดัดจริงๆ